สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ข้าวจะพามาลดความอ้วนค่ะ ซึ่งวันนี้พี่ข้าวเอาสูตรแบบธรรมดาธรรมดามาฝากค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือมะนาวค่ะ น้ำตาลทรายแดงและเกลือนิดหน่อยค่ะ ซึ่งมีหลากหลายสูตรในโลก ติ๊กต็อก ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นมะนาวใส่น้ำผึ้ง หรือว่ามะนาวใส่น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น แต่วันนี้พี่ข้าวจะมาทำสูตรมะนาวหนึ่งลูก น้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนชา และก็เกลือนิดหน่อยค่ะ แล้วก็น้ำอุ่นค่ะ ซึ่งเราก็ผสมทุกอย่างให้เข้ากัน เริ่มจากผสมน้ำตาลทรายแดง และเกลือลงในน้ำอุ่นให้ละลาย จากนั้นเราก็บีบมะนาวตามลงไปแล้วดื่มทันทีค่ะ และให้ดื่มทุกคืนก่อนนอนประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที โดยดื่มเช่นนี้เป็นประจำ สอง สัปดาห์ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงของร่างกายเราค่ะ ซึ่งตอนนี้พี่ข้าวน้ำหนักอยู่ที่ ห้าสิบหก กิโล ซึ่งจะล้างดีท็อกซ์ล้างสารพิษในลำไส้ของเราได้ดีค่ะ ซึ่งมีหลากหลายสูตรค่ะในการลดความอ้วนค่ะ แต่สูตรนี้ใช้มะนาวหนึ่งลูก น้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนชา และเกลือนิดหน่อย และก็น้ำอุ่นค่ะ ซึ่งผสมคนให้เข้ากันค่ะ นี่พี่ข้าวก็ใส่เกลือลงไปแล้วนิดหน่อย บีบมะนาวตามลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลทรายแดง แล้วก็คนให้ละลาย เราจะดื่มก่อนนอนทุกเช้าก็ได้ค่ะ หรือ หรือจะดื่ม เราจะดื่มตอนเช้าก็ได้ค่ะ ซึ่งตื่นนอนมาเราก็ดื่มเลย หรือเราจะดื่มก่อนนอนก็ได้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเราค่อยนอนค่ะ และที่สำคัญเราต้องออกกำลังกายควบคู่ไปด้วยนะคะ งดแป้ง งดน้ำตาล และทานพออิ่มค่ะ อย่าทานเยอะ และก็หมั่นออกกำลังกายอยู่เสมอค่ะ ตอนนี้พี่ข้าวก็หนักอยู่ที่ ห้าสิบหก กิโล สูตรนี้ดูสิพี่ข้าวจะลงกี่กิโล เรามาลุ้นกันในอาทิตย์หนึ่งเนี่ยค่ะว่าจะลงกี่กิโล ก็ประมาณสองสัปดาห์ค่ะ ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลง ลองทำดูนะคะ สูตรนี้ก็จะมีหลากหลายสูตรค่ะ แต่วันนี้พี่ข้าวเอาสูตรมะนาวหนึ่งลูก น้ำตาลทรายแดงหนึ่งช้อนชา เกลือนิดหน่อย และก็น้ำอุ่นค่ะ ดื่มก่อนนอนก็ได้ค่ะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาที หรือว่าจะดื่มก่อนตอนเช้าก่อนกินข้าวเช้านะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเช่นกันค่ะ ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงภายใน สอง สัปดาห์ ลองทำดูนะคะ สูตรนี้ ลดหรือไม่ลดยังไงก็เม้นไว้ใต้คลิปให้พี่ข้าวรู้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปหน้าพี่ข้าวก็จะมีสูตรดีๆมาบอกให้กับพี่ๆน้องๆ ได้รู้กันค่ะสำหรับสูตรลดความอ้วน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ